ครับผม โอ้โห น้องซุงครับได้หนึ่งแต้มครับน้องซุงครับปลาอะไรครับ
ปลากดครับ
ปลากดครับขอดูเต็มๆหน่อยครับน้องซุงครับ
เอาถือไว้จะเอา
โอ้โหนี่ครับอันนี้ไม่ได้ถ่ายบอทันครับอันนี้ถ่ายบอทันครับ ปลากดครับ ปรากฏว่าเป็นปลากดนะครับผม ดิ้นเดียวๆเลยครับผมขอกินเนาะ ครับสวัสดีอันนี้ไม่ได้วางเอ้ยไม่ได้ถ่ายเนาะน้ำจับไปได้
จับไปก่อน
บัดดี้ จับไปก่อนเร็วๆอาจิ
จับไปก่อน
เดี๋ยวตัวว่านไหน
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวบ่
มันกำลังกิน
โอ้โห เนาะ นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ นี่ครับ หนึ่งแต้มครับผม
ไม่ลงนะ
ยัดไปเลย ครับผม ระวังไว้นี่ก่อนนะครับ มันคงจะไม่ดิ้นนะครับ โอ้โห ครับเพื่อนๆตอนนี้มันก็มืดแล้วครับผม โอ้ได้ปลากดไปหนึ่งแต้มครับให้โชคให้หมานเด้อ มันสุดยอดไปเลยครับโดยฝีมือ พานซุงครับผม แก้ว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  โอ้โหครับผมตอนนี้น้องซุงก็จะเอาปลาออกจากเบ็ดครับ เป็นปลาตัวแรกครับแต้มแรกครับเพื่อนๆ เราครับเรามีกับข้าวครับวันนี้ สุดยอดไปเลย กับบรรยากาศมืดๆครับ จะเข้าทุ่มหนึ่งแล้วครับประมาณทุ่มหนึ่งแล้วครับผม ตอนนี้นะครับผม ครับผมตอนนี้มันก็มืดแล้วครับผม แสงไฟมันก็ไม่มีเนาะอันนี้ก็เลยยักปิดคลิปครับ คลิปการ ตกปลาครับผม ที่ฝายมหาน้อยเนาะ จบกับความมืดครับ6 โมงแรงทุ่มหนึ่งพอดีครับผม นะครับผม ครับผม เราไปพอกับไอ้นินคลิปหน้าเนาะคลิปนี้นินก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมแล้วเจอกันคลิปใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามกดติดตามกดใบมะกรูดให้นินด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม